โอไฮโอสวัสดีครับผมเด็กชายณัฐพัฒน์ ณทีมาศมาจากสีเขียวครับ อ่าความรู้สึกแรกเลยนะครับที่เข้ามาคือพี่ๆวิทยากรต้อนรับดีมาก ดีมาก แล้วก็เรื่องอาหารนี้คืออร่อยมากเลยฮะอร่อยแบบอร่อยมากมากเลย ส่วนเรื่องที่พักก็ นุ่มนิ่มสบายดีแต่หนูนอนข้างล่างนะหนูไม่ได้นอนข้างบนบนเตียง อ่าที่พักสะอาด แต่กลิ่นแอร์หนูรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นไม่ไหม้กลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาเต็มห้องหนูเลย หนูนอนไม่หลับเลย ใช่ครับแล้วก็พวกเรื่องฐานนี้ฐานที่หนูชอบสุดก็ก็น่าจะเป็น ฐานการดูดาวและแมลงเบื้องต้นนะครับ ใช่ครับฐานนั้นฐานที่หนูชอบเพราะว่า มันเกี่ยวกับพวกดาราศาสตร์ อ่าประมาณนั้นครับ ขอบคุณครับ
โอเค โอเคค่ะ